โอ้ไม่ได้หวีผมเลยยังไม่ได้ทาแป้งเลย
สาธุกราบนมัสการเจ้าค่ะ
มาใส่มา
ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดพระพุทธบาทหินลาดค่ะพระอาจารย์อ๋องก็ท่านอ๋องเนาะก็จะบอกว่าตัวจุ๋มเองเนี่ย ทุกครั้งที่มาก็จะต้องไปนู่นก่อนเลยรอยพระพุทธบาทก่อนแต่วันนี้เผอิญว่าพระอาจารย์กำลังที่จะก่อสร้างใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรคะเป็นห้องกรรมฐานสำหรับรับญาติโยมที่ต้องการจะมาถือศีลใช่ไหมคะ
ห้องกรรมฐาน ทำกรรมฐาน
ที่ต้องการจะทำกรรมฐานนะคะ
ทำวิปัสสนากรรมฐาน
ก็คือ1คนต่อ1ห้องนี่ค่ะ
ห้องใครห้องมัน
กำลังก่อสร้างนะคะก็เลยพามาดูถึงความเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้มากันกี่เดือนแล้วคะลุงออสเนาะเราไม่ได้มากันหลายเดือนแล้วว่าเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าตอนนี้ในวัดมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วก็อยากจะบอกว่า
ใช่
ใครที่อยู่เส้นขอนแก่นแนะนำเลยค่ะวัดนี้จุ๋มอยากให้มาเดี๋ยวจุ๋มจะพาไปดูอะไรดีๆว่ามีอะไรบ้างต้องให้ไปตรงไหนบ้างคะถ้ามาที่วัด1
ไปที่รอยพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท2
มหาจักรพรรดินะที่ถวายไว้
นี่ในศาลาจะมีองค์พระมหาจักรพรรดิที่เราได้มาถวายกันเอาไว้นะคะ 3ค่ะ
ใช่ใช่ ตามแล้วก็มันจะมีตรงอันซีนตรงหนองน้ำจะมีรอยเหมือนกันมีรอยพุทธบาทเล็กๆจะมีอยู่เหมือนกัน
จะมีตรงหนองน้ำด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็พระโค
ใช่
และพระที่อยู่บนลานชื่ออะไรนะคะที่เวลาเราไปเวียนเทียนกันนะคะ
ที่อยู่โบราณ อ๋อหลวงพ่อพระพุทธบาทหินลาดสีหนาถถาวรเป็นองค์ประธานเป็นองค์พระประธานที่สร้างองค์แรกเลยที่พระอาจารย์มาอยู่ปี55วันที่17พฤษภาคม2555
ปี55วันที่17พฤษภาคม
ใช่
17
ก็จะเทอยู่17ถึง19นั่นแหละ19พฤษภาคมก็เสร็จพอดี
175นะอ่ะ175ย้ำใช่ไหม175นะคะเดี๋ยวจุ๋มก็จะพาทุกคนไปชมรอบๆวัดแล้วก็คนที่มาที่นี่ค่ะพระอาจารย์หนองก็บอกว่าคุณสามารถที่จะนำแผ่นทองมาแปะที่รอยพระพุทธบาทได้แต่ว่าผู้หญิงไม่ให้เข้าไปข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ถ้าเป็นผู้ชายสามารถเดินเข้าไปข้างในได้เพื่อที่จะแปะแผ่นทอง
ใช่
แล้วก็ดอกไม้ดอกดาวเรืองใบสีนะคะเอามาได้
อ่าอ่าอ่า
ขอพรกันในเรื่องของแบบความก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อที่ใครอยากที่จะมา
อืม
ส่วนวันนี้นะแน่นอนจุ๋มมาหาพระอาจารย์อ๋องต้องมีอะไรดีแน่เลยพี่ฟุกอย่าลืมแผ่นทองเรานะอ้าวมึนเลยพี่ฟุกมึนเลย มึนเลย คิดให้ดีนะ
วันนี้มารถคันใหญ่ด้วยเนี่ย
เลขสวยไหมคะ
สวย
เลขสวยด้วย ท่านอ๋องหนูอยากได้รถสปอร์ต
ได้ทำไมจะไม่ได้ ได้อยู่แล้ว
สาธุ
ถึงเวลาอะไรก็กั้นไม่อยู่
ลุงออสเป็นพยานให้หนูนะ
ถึงเวลาฟ้าดินก็กั้นไม่อยู่
สา
ทำ
ธุ
สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอะไรต่างๆมันผ่านมาหมดแล้ว ผ่านทั้งอารมณ์ความคิดผ่านทั้งทุกอย่างนั่นแหละ โดยเฉพาะอารมณ์ข้างใน ผ่านมันได้ตัวนี้แหละคืออาจารย์ใหญ่ ตัวที่อยู่ข้างใน ข้างนอกเป็นของสมมุติแต่เราก็อาศัยเขา ทุกอย่าง
ขอความเมตตาค่ะ พี่ฟุกถือให้พระอาจารย์ หนักเด้อ พระอาจารย์ทั้งลังเลยอะ
นี่พระจะมอมแมมหน่อยนะ
พี่ฟุก
มอมแมมข้างนอกแต่ว่าข้างในไม่มอมแมม
หนักนะคะ
อ๋อ
อันนี้ให้อธิษฐานจิตให้นะหนูไม่ได้ยกให้นะ
เข้าใจอยู่
เข้าใจอยู่ด้วยสาธุ
เห็นอยู่
พระคือบอกขู่เข็นแท้
บอกให้เป็นเงินเป็นทองเป็นเขาเป็นของพี่น้องปองดองหักกันอิมังสัจจวจังดิฐามิทุติยมปิตติยมปิอิมังสัจจวจังดิฐามิ เฮงเฮงรวยรวยปังปังฉลุยฉลุย
สา
<coughs>
ธุ
เฮง
อันนี้เป็นอาชีพพี่ฟุกค่ะพระอาจารย์ เขามีอาชีพแล้วนะ
ได้
รับสมัครตัวแทนนะคะ ยินดีเลยค่ะแล้วก็ในรังนี้ก็ จะมี พี่ฟุกหยิบให้ลูกค้าดู ฝากด้วย อันนี้เอาไปแจก
สาธุ
มา เก็บ ตอนนี้ก็เหลือทำกระเบื้องใช่ไหมคะ
กระเบื้องแล้วก็สีหลังคานี่แหละ
กระเบื้องค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่อะคะ
ทั้งหมดมัน น่าจะใช้ประมาณ140กว่ากล่อง
ลุง140กว่ากล่องเป็นเงิน
140 147ประมาณนี้แหละ
กี่บาทอะ
แล้วแต่เกรด
ประมาณกี่บาทอะคะ
ทั่วไปก็มี159 แล้วก็ 1
พี่ฟุกบวกให้หน่อย150คูณได้160ค่ะ หาตังโอนให้พระอาจารย์ด้วย รับปากแล้วนะ บัญชีเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ให้ได้คืนร้อยเท่าหมื่นเท่าพันเท่าแสนเท่า
สาธุ
ล้านเท่าทวีคูณใช่ไหม
พี่ฟุกเอาเครื่องซัมซุงโอนตังค่ะ
ก็ยังไม่มาแต่ตอนนี้มาแล้ว
บอกบุญก่อนเดี๋ยวเวลาไปเดินจะได้ไลฟ์สดได้ไง
อ๋อโอเคเผื่อใครจะได้ร่วมใช่ไหม
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวก็มาดูนะคะท้ายคลิปว่าจุ๋มจะสามารถ โอน เพื่อทำกระเบื้องได้ไหมเดี๋ยวเราตามไปกันค่ะหนูจะขอพาทุกคนขออนุญาตพาทุกคนไปเดินชมรอบๆวัดนะเจ้าค่ะ
ได้
พระอาจารย์ถ้าเกิดลูกศิษย์ลูกหาอยากมาหา มาต้องทำยังไงคะ
มาได้เลย มาได้เลย
มาวนหาพระอาจารย์อยู่ในวัดนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ยัง พระไม่ได้ไปไหนยังอยู่
ในช่วงเข้าพรรษายังอยู่ใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยู่ละแวกบ้านไผ่นะคะ
ใช่ยังอยู่ อ่า
จะต้องตรวจก่อนว่าตัวเองไม่เป็นโควิดนะ
อืมใช่
ขอแบบให้ปลอดภัยไร้โควิดนะคะแล้วก็มาได้จุ๋มอยากจะบอกทุกคนเขาว่า
ใช่ อ่า
จุ๋มเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งตั้งแต่จุ๋มรู้จักพระอาจารย์นะคะ
ได้เจอดีกว่า
เราก็ได้เจอได้นับถือท่านเป็นพระอาจารย์องค์หนึ่งจุ๋มเชื่ออย่างหนึ่งว่าใครก็ตามค่ะที่ณวันนี้ คุณไม่มีที่อยู่อาศัย คุณไม่รู้ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณหาเต็นท์มาหนึ่งหลังค่ะแล้วคุณมากางนอนแถวนี้ได้เลยหนูเชื่อว่าพระอาจารย์ให้นอน
อืม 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 อืม
มีนะลูก
อืม
คนที่ติดตามหนูอะหลวงพ่อพระอาจารย์คือแบบ ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะทำยังไงอยากตายหนูก็เลยบอกว่า คุณก็เนี่ยมาได้
อย่าเพิ่งตายก่อนจะตายต้องรู้วิธีตายก่อนเดี๋ยวจะฝึกให้อยากตาย
จะ
มันมีตายแบบ หนึ่ง ตายจากคุณงามความดีแล้วก็ตายจากกิเลส ก่อนเราจะตายจากกิเลสแล้วก่อนเราจะตายจาก เนี่ยเราต้องอย่าตายจากคุณงามความดี อันนั้นเขาเรียกว่าไปเผาทิ้งเฉยๆนั่นไม่ได้ตาย ตายกันในการปฏิบัติกรรมฐานเรียกว่าตายจากความโลภความโกรธความหลง ตายโดยที่ใจเราเนี่ยมันเหนือสิ่งนี้ เหนือร่างกายเหนือสมมุติทุกอย่าง เป็นสมมุติ แต่ใจเราต้องเหนือสมมุติ นั่นน่ะตายได้ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังไม่รู้จักตรงนี้ ถ้าใจเหนือสมมุตินั่นคือใจเป็นพระแล้วไม่จำเป็นต้องมาห่มผ้าเหมือนพระเป็นได้หมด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  เป็นได้หมดเลย
ทุกคน
อยากเป็นไหมล่ะ
นะ ก็ยัง
เมื่อเป็น ถึงนั้นแล้วนี่อยากได้อะไรอยากได้รถสปอร์ตรถอะไรได้หมดแหละ
ก็อยากจะบอกว่า
อืม
ทุกปัญหามีทางออกนะคะขอให้เราแบบตั้งมั่นตั้งใจในความดีคิดอะไรในเรื่องที่ดีแล้วก็ตั้งใจทำไปให้ได้เดี๋ยวจุ๋มจะพาทุกคนเดินไปดูรอบๆวัดนะคะ
อ่า อ่าอ่า อืม อืมอืม เชิญเจริญพร
ค่ะทุกคนแล้วตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของที่นี่ที่ใครก็ตามที่คุณมาแล้วคุณจะต้องไม่ลืมมาที่นี่โดยเด็ดขาดนะคะนั่นก็คือเป็นรอยพระพุทธบาทโบราณค่ะซึ่งถามว่าตัวจุ๋มเองจุ๋มก็ว่าจุ๋มเป็นสายมูคนหนึ่ง ทุกที่หรือหลายๆที่ที่จุ๋มไปไม่ใช่คำว่าทุกๆที่ใช้คำว่าหลายๆที่ดีกว่า หลายๆที่ที่จุ๋มไปอะค่ะน้อยมากที่เป็นรอยพระพุทธบาทแบบนี้ จุ๋มจะบอกว่ามีน้อยมากเลยนะคะโดยส่วนมากที่จุ๋มเจอเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนกับเพิ่งสร้างขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีที่นี่ที่ลองมาดูกันนะคะเหมือนแบบเป็นหินเลยอะ เหมือนแบบเป็นหินเลยแล้วทุกคนก็สามารถที่จะนำแผ่นทองแต่ขอให้เป็นแผ่นทองเปลวแท้นะคะเพื่อที่จะมาติดขอพรกันนั่นเองผู้หญิงขึ้นไปไม่ได้ฉะนั้นครั้งนี้เราจะต้องมอบหน้าที่ให้พี่ฟุกกับลุงออสเป็นคนขึ้นไปแปะทั้ง100แผ่นที่จุ๋มเตรียมมาค่ะ เริ่ม ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ณรอยพระพุทธบาทหินราชข้าพเจ้ามุทิตาปัทมธรรมวรขอกราบสักการะบูชา รอยพระธาตุ พร้อมทั้งสายบุญจุ๋มมิรันตีและทุกคนที่ได้ดูไลฟ์และดูคลิปนี้อยู่ขอให้ทุกคนมีความก้าวหน้าก้าวไกลมั่นคงในชีวิตตลอดไปสาธุ และตอนนี้นะคะเราก็ติดแผ่นทองครบแล้วนะคะ100แผ่นจะบอกว่า100แผ่นที่เราเอามายังไม่ได้เศษเสี้ยว 1% ใน100เลยค่ะยังไม่ทันได้ครึ่งเลยเดี๋ยวรอบหน้ามาก็จะแปะแผ่นทองให้มากกว่านี้ก้าวพ้นก้าวข้ามก้าวผ่านในทุกปัญหานะทุกคนใครมีปัญหาก็ขอให้ก้าวพ้นใครมีเรื่องราวแย่ๆก็ขอให้ก้าวข้ามแล้วก็ขอให้ก้าวผ่านในทุกเรื่องที่มันแย่ๆในชีวิตไปให้ได้ให้หมดเลยนี่เลยค่ะเดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรอยนะคะ แต่ตรงนู้นเหมือนพลังแบบตรงนู้นจะพลังเยอะกว่าทุกคน เท่าที่เราสัมผัสและเราคิดได้นะไป เราไปดูหลุมกันต่อ และนี่นะคะก็เป็นหลุมที่แบบว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วรอบที่แล้วมาเนี่ยน้ำไม่ได้ล้นขนาดนี้นะคะแล้วจะบอกว่าน้ำใสมากแต่จุ๋มไม่กล้าเอามือไปจับเล่นนะเนื่องจากว่าจุ๋มเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าน้ำเขามีอะไรแต่ถ้าเกิดหลายๆคนเห็นนะคะบริเวณรอบนี้จะเป็นหลุมหมดเลยแล้วจุ๋มมีไฮไลท์เด็ดให้ดูเดินตามมา ทุกคนถ้าเดินแล้วจุ๋มจ่อมไปไม่ต้องถามนะกูตกน้ำ จุ๋มมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง รอบที่แล้วอ่ะ จุ๋มมาหาท่านอ๋องใช่ไหม แล้วท่านอ๋องท่านก็พาเดินวน พอเสร็จทีเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยจุ๋มก็ถามท่านอ๋องว่า จุ๋มอยากทำป้ายบทสวดได้ไหมท่านอ๋องก็บอกว่าคนเนี้ย รอบที่แล้วอ่ะเขาเป็นหนี้ เป็นหลักล้านแหละแล้วเขาก็มาขอแล้วเขาก็ทำป้ายแบบนี้มาถวายไม่เกิน7วันเขาหมดหนี้ฉะนั้นจุ๋มก็เลยทำป้ายองค์นูนถวายและตอนนี้จุ๋มก็มีเงินเก็บอีกเทคนิคเล็กๆทำตามได้ไม่ว่ากันการทำป้ายบทสวดนั่นหมายความว่าใครที่มาเขาก็จะสวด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 มันก็เหมือนกับการเสริมและการหนุนดวงเรานั่นเองไปค่ะ มาที่นี่ต้องเดินดีๆนะคะต้องระวังหลุม อันนี้เรากำลังจะพาทุกคนนะคะไปที่องค์พระโคนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ใช้สวดมนต์ คราวที่แล้วตอนวันเข้าพรรษาเนาะ เข้าพรรษาเราก็มากัน นี่นะคะ คือน้ำใสแบบใสเลยอะ่ะจุ๋มอยากให้ทุกคนเห็นแล้วเวลามาที่นี่ก็เดินด้วยความระมัดระวังนะคะจากมุมบนนะคะลงมาเนี่ย แล้วอันนี้คือเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะไม่ใช่ว่า ใครขุดนะคุณดูความใสของน้ำดิ ตอนนี้เราก็จะถึงลานพระโคนะคะแล้วซึ่ง ตรงบริเวณลานพวกเราสายบุญมิรันตีก็ร่วมปัจจัยมาปูกันไว้นั่นเอง รอบที่แล้วจุ๋มมา รอบนี้เราก็มาร่วมสร้างกันต่อจะช่วยสร้างไปเรื่อยๆอะค่ะสัญญาคราวที่แล้วมีคราบงูครั้งนี้คงไม่มีนะจ๊ะ วันนี้ปลอดภัยคราบงูไม่มี แล้วนี่นะคะก็เป็นป้าย ที่พวกเราสายบุญมิรันตี ได้สร้างกันมา ถวายไว้นะคะแล้วหลุมแล้วรูตรงนี้ก็เป็นทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติทั้งหมด องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จพระโคนะคะหรือว่าเป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสจุ๋มอยากให้คุณลองมากันสักครั้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปจุ๋มจะพาคุณไปที่ไหนอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามนะคะคลิปเรื่องราวดีๆเทคนิคดีๆจุ๋มมีให้คุณทุกคลิปแน่นอนตามกันให้ทันจำไว้ว่าอยากปังอยากเฮงอยากเปลี่ยน ไม่ได้ทำวิธีเดียวค่ะกว่าจุ๋มจะมีวันนี้ได้ มูสุดตัวไปมูอะไรกันบ้างตามกันมาเรื่อยๆจะพาคุณไปหาแต่เรื่องราวที่ดีไม่ต้องเสียตังค์มีใจเชื่อมั่นและศรัทธาอย่าใช้คำว่างมงายก็พอค่ะบ๊ายบาย